มี micro SD card ต่ออะแดปเตอร์แบบนี้กับ SD card แบบนี้ อันไหนเหมาะสมกับการใช้งานในกล้องมากกว่ากันคำถามนี้นะครับความจริงแล้วทั้ง สอง ตัวมันใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าตัวแรกก็คือตัวที่เป็นอะแดปเตอร์แล้วเราต่อกับ micro SD card ตัวนี้เข้าไป การใช้งานธรรมดาเนี่ยปกติเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าท่านผู้ชมไปใช้งานเจ้าตัวอะแดปเตอร์ที่มันไม่มีคุณภาพนะครับปัญหาที่จะตามมาก็คือบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถบันทึกได้ บางครั้งกดติดติดหลุดๆบ้าง บางครั้งกดอัดไปอยู่ดีๆตัดบ้างอะไรบ้าง แบบนี้ก็มีนะครับสาเหตุเนี่ยเกิดจากเจ้าตัวอะแดปเตอร์ที่มันเอ่อไม่มีคุณภาพนั่นเองนะครับตัว SD card นะครับตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้นะครับนอกจากว่าท่านไปใช้เอ่อเมมเอ่อ SD card ที่มันไม่มีคุณภาพนั่นเอง ก็ถ้าให้แนะนำใครที่ใช้งานกล้องอยู่นะครับให้ใช้งานตรงตัวไปเลย อย่างเช่น กล้องถ้าเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ mirrorless อะไรพวกนี้ก็ใช้เป็นตัว SD card พวกนี้เลยนะครับเราจะได้ไม่เสียเวลามาต่ออะแดปเตอร์เข้าอีกนะครับลดปัญหาไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมใช้พวกกล้อง Action Cam อะไรพวกนี้ที่มันต้องใช้ SD card ที่ไอ้ micro SD card ที่มันเล็กๆ แบบนี้ก็ใช้งานให้มันตรงประเภทไปเลยนะครับเนาะแนะนำแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติไม่มีทางเลือกจริงๆ ถามว่ามันใช้ได้งานได้ไหมก็ใช้งานได้นะครับเนาะก็ให้เลือกตัวอะแดปเตอร์ที่มันดีๆนิดนึงนะครับมีคุณภาพก็ใช้งานแทนกันได้นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ SD card พิกัดสั่งซื้อด้านล่าง